กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงของ TK Teen กันแล้วค่ะ กลับมาอยู่ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังคงมีกิจกรรมดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยค่ะ กับกิจกรรมเวิร์กช็อปเครื่องดนตรี ถ้าสนใจและอยากรู้รายละเอียดกันแล้ววันนี้ว่าเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
TK Teen
ดนตรี ภาษาสากลที่สามารถสื่อถึงผู้คนทุกชนชาติอย่างไม่มีพรมแดน ทั้งยังสามารถแสดงออกซึ่งเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ ภาษาของดนตรีนั้นมีตัวโน้ตเสียงต่างๆ เป็นตัวกำหนดจังหวะและท่วงทำนอง อุทยานการเรียนรู้ TK Park แหล่งรวบรวมความรู้สร้างสรรค์ของคนรักดนตรี กับโครงการเรียนตัวโน้ตเล่นทำนองร้องเป็นเพลง
กิจกรรมโครงการเรียนตัวโน้ตเล่นทำนองร้องเป็นเพลงนะครับ เกิดขึ้นก็เพื่อส่งเสริมทางด้านการเรียนรู้ดนตรีสำหรับเยาวชนและบุคคลทั่วไปครับ ให้เขามีความรู้ทางด้านดนตรีแล้วก็จุดประกายเนี่ยให้เขาสนใจด้านดนตรีเขาจะได้เอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปต่อยอดต่อไปครับ
ในโครงการนี้มีกิจกรรมสำหรับคนรักดนตรีหลากหลาย ทั้งดีด สี ตี เป่า รวมทั้งกิจกรรม drum workshop เรียนรู้พื้นฐานการตีกลองสำหรับเยาวชน โครงการความร่วมมือกับสถาบันดนตรีไอเลิร์นที่วิทยากรได้สอนน้องๆเรียนรู้พื้นฐานการตีกลองชุดที่เป็นเครื่องให้จังหวะในบทเพลงต่างๆ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผม ชื่อกิจกรรมว่า Drum Workshop ครับมา ตีกลองกันเถอะ ก็คือเป็นการที่เรา TK Park ร่วมมือกับสถาบันดนตรี iLearn ครับจัดกิจกรรม Workshop กลองอย่างง่ายๆครับสำหรับเด็ก ตั้งแต่อายุ เก้า ปีขึ้นไปครับที่เขาสนใจทางด้านกลองเนี่ยอาจารย์เขาก็จะสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานแล้วก็ประกอบกับให้น้องๆเนี่ยได้ทดลองตีกลองจริงๆด้วยครับผม
แล้วคอยติดตามกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อคนรักเสียงดนตรีได้กับโครงการใหม่ๆที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park จัดเตรียมไว้ให้ในโอกาสต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องน่ารู้จาก TK Park ในวันนี้เรามีสาระดีๆ จากพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งร่างขึ้นมาสำหรับเด็กๆ และเยาวชนโดยเฉพาะมาฝากกันด้วยค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย แล้วก็เกิดความสงสัยว่าหน่วยงานนี้เขาทำหน้าที่อะไร วันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันค่ะ สภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการประสานงาน เพื่อการพัฒนาคุณภาพเด็กและเยาวชนของชาติ ซึ่งตามมาตรา สามสิบสอง ของพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุว่าสมาชิกของสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยประกอบด้วย หนึ่ง ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดทุกจังหวัด สอง ประธานสภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานคร สาม ผู้แทนเด็กและเยาวชน ซึ่งมาจากการคัดเลือกกันเอง จากกลุ่มเด็กและเยาวชนที่ได้ลงทะเบียนไว้ ตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด โดยคำนึงถึงความหลากหลายของกลุ่มเด็กและเยาวชนจำนวน สามสิบแปด คน ทั้งนี้จะต้องจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยให้แล้วเสร็จภายในวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้ค่ะ คราวหน้ากลับมาติดตามบทบาทหน้าที่ของสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่มีประโยชน์จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสคนพิการและผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เจอกันใหม่ได้คราวหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park เขาจัดเตรียมกันเอาไว้ให้นะคะ แต่ว่ากิจกรรมที่น่าสนใจยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น นี่ชมรายละเอียดกันได้ทางด้านนี้เลย หรือใครจะคลิกเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วค่ะโบลิ่งต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
A guided tour of your deepest fears, designed to help your vision clear. We